นี่เป็นการล่าปลาครั้งที่ 2 นะครับ จะได้ไหมเราไปชมกันนะครับ
นี่ก็คือเหยื่อของเรานะครับไส้เดือนนะครับ โอเค
ตั้งแล้ว นี่นะครับผมตั้งแล้วตรงนี้หนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็คือมืดมากเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดอินฟราเรดนะครับ ปั๊บโอเค คนน่าจะได้เห็นนะครับ
ปลามันกินเหยื่อแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือได้ยินเสียงแล้วนะ การที่ผมมาถ่ายคลิปคราวนี้นะครับ ก็ผมจะมาแก้มือคราวก่อนผมได้1ตัวนะครับ แต่วันนี้อัลลอฮ์ผมจะได้เยอะนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ โคตรใหญ่แต่มันไม่กินอ่ะทำไมอ่ะ ไม่กินเลย มันฉลาดเนาะ ไม่กินเลย ตัวใหญ่ทุกคน ทำไมมันไม่กินวะ อีแปลกจริงนะครับทุกคน ไปดูอีกรายหนึ่งนะครับ ได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับทุกคน เอา หลุดนะครับทุกคนหลุด มันหลุดแล้วนี่ มันกินแล้วแต่มันหลุด ต้องเติมใหม่นะครับ สาเหตุมันก็มันอาจจะตัวใหญ่หรือว่าประมาณนี้นะครับทุกคน ตัวใหญ่เกิน
ผมได้เริ่มแผนการหาปลาด้วยฉมวกนะครับทุกคน แล้วนี่ก็เป็นตัวที่ 1 ของเรานะครับ นี่เลยนะครับ เก็บก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บนะครับ แล้วก็ได้อีก 1 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 นะครับทุกคน แล้วก็ได้อีกตัวที่ 3 นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับทุกคน และตัวที่ 4 นะครับ โอ้
A few moments later.
ตอนนี้ก็คือผมอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็ ผมได้แค่4ตัวนะครับทุกคน
นี่นะครับทั้งหมดที่เราได้วันนี้นะครับ นี่นะครับได้4ตัวนะครับ ปลาช่อนทั้งปีนะครับทุกคน โอเคครับ
โคตรเหนื่อยมากนะครับทุกคนใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ประมาณ2ชั่วโมงดีกว่า โคตรนานนะครับทุกคนอันที่จริงอ่ะผมก็อยากที่จะกลับแล้ว
หลังจากนั้นผมก็สู้ต่อนะครับทุกคน ก่อนที่ผมจะได้4ตัวนี้นะครับทุกคน ก่อนหน้านั้นผมก็ได้2ตัว จากนั้นรู้สึกแบบท้อจะกลับแหละ โทรศัพท์ก็จะพัง โทรศัพท์ก็แบตใกล้จะหมด ผมก็รู้สึกท้อมาก แล้วก็คิดอยู่มานาน คิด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  ถ้าสู้ต่อนี่มันจะได้ไหมวะ พอผม สู้ต่อ จากนั้นก็ได้จริง อัลฮัมดุลิลละห์จริงๆ ผมก็ หาไปเรื่อยๆหาไป ผมสัญญากับตัวเองว่า ถ้าแบตเตอรี่ไฟที่ตั้งอยู่บนหัวผมเนี่ยไม่หมดผมจะไม่กลับ หลังจากนั้นผมก็ไปต่อเลย ผมก็หาได้ปุ๊บผมก็ใส่ในกระเป๋ากางเกงนะครับทุกคน ก็ ประมาณ2ตัวนะครับจากนั้นอัลฮัมดุลิลละห์จากนั้นผมก็กลับนะครับ สาเหตุที่กลับก็คือ แบตก็คือหมด ฝนก็คือตก ผมก็รีบกลับเลยนะครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปมานะครับ ผมไม่เคยนะครับที่จะได้เยอะนะครับ นี่อัลฮัมดุลิลละห์มากนะครับ ก็ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าได้กี่ตัว แล้วหลังจากนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้ก็คือผมกลับ ตอนนี้ก็คือผมเสร็จแล้วนะครับ ผมเลยผม